ครับอ่ะก็คราวนี้นะครับเราจะต่อสายพี่หน่องนะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของเมืองพัทยาครับเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยพระราชทานครับเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่หน่องเลยนะฮะสวัสดีครับพี่หน่องครับ
สวัสดีครับผมผมหม่องครับณัฐพลปัญญาคณานุกูลครับผม
พี่หม่องนะฮะสวัสดีครับพี่หม่องพี่หม่องคงจำผมได้นะฮะ
จำได้ครับจำได้ครับ
จำได้วันนั้นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทคอ
ครับ
นะพี่ชิงชนะเลิศกับ ทีมจันจันเกษม
ใช่ครับ
วันนั้นชนะกี่เท่าไหร่นะพี่
สี่สองครับ
สี่สองนะฮะเป็นแชมป์แล้วก็ทราบว่าเป็นแชมป์ถึงสองถ้วยเลยใช่ไหมฮะเมืองพัทยา
ใช่ครับขึ้นมาจากก็ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานประเภทประเภทงอปีห้าสี่แล้วก็มาห้าห้าได้แชมป์ถ้วยพระราชทานประเภทคอครับ
อืม ครับพี่หม่องครับในฐานะที่เป็นผู้สื่อข่าวตรงนี้ก็เรียนถามพี่ว่าหลังจากแบ่งโซนเสร็จปั๊บเนี่ย เรื่องคาใจเกิดขึ้นทันทีเพราะว่ามีทีมนำร่องสามทีมที่เรียกว่าอาจเราอาจจะไม่คุ้นทีนี้ทางด้านเมืองพัทยานี่มีความคิดเห็นอย่างไรครับกับทีมนำร่องและการที่จะสรรหาทีมที่มาร่วมศึกดิวิชั่นสองครับพี่หม่องครับ
ครับทีมทีมนำร่องในในสายตาและความคิดของผมเนี่ยคือทีมที่ประสบความสำเร็จถูกไหมฮะ
อืม
ใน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 ฟุตบอลของเนี่ยเช่นเช่นเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงคำนำร่องเนี่ยเอ่อทีมในลีกตอนเนี้ยดีเอ่อไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีหมดละพัทยาเอ่อ ชลบุรี เอฟซี มันมีแล้วนำร่องเข้าไปประสบความสำเร็จมากมายก่ายกองทางศรีสะเกษก็มีแล้วเชียงรายก็มีแล้วฉะนั้นผมว่าใช้คำผิดนะครับว่าใช้ใช้ทีมนำร่องเนี่ย
ครับ
เพราะทีมต่างๆเหล่านี้เขามีหมดแล้ว
อืม
นะครับแต่ตัวในตัวผมเนี่ยทีมที่ เอ่อ ขึ้นมาจากถ้วยพระราชทานประเภทงอ ขอคออะไรต่างๆเนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้มันแสนลำบาก
อืม
ทำไมทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยไม่พิจารณาทีมต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม
จะไปเอานำร่องทำไมในเมื่อทีมต่างๆที่ที่นำร่องมาเนี่ยมัน เอ่อทีมเขาไปถึงระดับไทยพรีเมียร์ลีกแล้ว
ครับ
ในสโมสรแล้วก็อีกอย่างที่ข้อสำคัญเนี่ยทีมที่ในระเบียบข้อบังคับเนี่ยว่าไว้ด้วยว่าทีมหนึ่งจังหวัด หนึ่งจังหวัดนะให้นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเซ็นอนุมัติได้แค่หนึ่งทีม
ครับ
นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยซึ่งสมาคมเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่น่าไม่น่าจะเออเป็นไปได้เลยทำไม ต้องมีทีมเหล่าเหล่านี้ให้เพื่อเกิดซ้ำซ้อนทำไมไม่เอาทีมที่เขาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทีมถ้วยที่ใกล้ๆพิจารณาจากทีมไหนพร้อมมั่งสมาคมควรจะถามนะครับหรือในระดับถ้วยขอคุณก็จับไปเรื่องหลายทีมหรือในระดับภาคตรงไหนก็ได้นี่ผมไม่เข้าใจเลยทำไมมันทับซ้อนกันหมด
อืม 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 ครับ
มันทับซ้อน กับทั้งหมดเลยที่ที่ที่หมดมีอยู่ในสี่ห้าทีมอะไรต่างๆอะไรทำนองนี้ฮะ
พี่หม่องครับย้อนกลับไป เราเริ่มต้นมาจากถ้วยงอกว่าความยากลำบากกว่าจะมาถึงตรงนี้มันมันเป็นยังไงครับเพราะเส้นทางนี้มันแตกต่างครับ
โอ้โหถ้วยถ้วยงอนี่มีทั้งหมดรุ่นสมัยผมที่ได้แชมป์เนี่ย
อืม
ประมาณแปดสิบ แปดสิบเจ็ดทีม
ครับ
แปดสิบเจ็ดทีมแบ่งสายสายหนึ่งก็มีสามทีมเตะสองแมตช์แล้วเข้ามารอบสองตัดเชือกโดยน็อกเอาท์
อืม อืม
นะครับพอน็อกเอาท์เสร็จมารอบสามมาอะไรอีกปล่อยขึ้นมาถึงชิงชนะเลิศแล้วก็ได้แชมป์มาเนี่ย
อืม
มันก็ลำบากปีหนึ่งใช้งบประมาณเป็นล้าน
อืมอืม
นะครับแล้วก็ขึ้นมาช่วยคือเอาแปดทีมถ้วยจากถ้วยพระราชทานประเภทงอขึ้นมาคอควายพอคอควายก็เหมือนกันแบ่งสามเตะ
อืม
รอบรองรอบเอ่อน็อกเอาท์รอบสิบแปดทีมรอบสิบหกทีมแล้วรอบสี่ทีมรับไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ใช้ทีมงบประมาณเหมือนกันเป็นล้านเหมือนกันกว่าจะ
อืม ครับ อืม อืม
เนี่ยอย่างยิ่งอย่างปีที่ผมก็แบบเป็นล้านเลยทั้งถ่ายทอดทั้งอะไรทำทีมแล้วค่าเบี้ยเลี้ยงค่าฝึกซ้อมอะไรต่างๆพอขึ้นมาช่วยพระราชทานขอ
อืม อืม
เราก็ถ้าพูดถึงว่าเนี่ยผมจะไต่เต้าแล้วถ้าเกิดทีมอื่นๆเนี่ยเขาก็มีตกชั้นขึ้นชั้นด้วยนะฮะถ้าทีมบวยของสายเขาสามารถตกชั้นแล้วฝ่ายจะขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะมันช้าใช้เวลามากนาน
อืม อืม
นานมากที่จะมีโอกาสเราก็อยากจะเล่นทีมดิวิชั่นสองผมว่าถ้วยขอแบบหลายทีมซึ่งเขาอยากเล่นทีมระดับดิวิชั่นสองเพราะดิวิชั่นสองปีนี้เนี่ยงบประมาณทางกกทเนี่ยให้เงินสนับสนุนทำงบถึงสองล้านบาท
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ก็มีส่วนตัวของเราแล้วก็งบของผมที่ใช้งบส่วนตัวที่ทำทีมฟุตบอลเนี่ยผมก็อยากเล่นผมก็พร้อมสนามผมก็มีทำไมว่าพิจารณาทีมที่ได้แชมป์หรืออะไรต่างๆถ้าทีมบอลพิจารณาในในทีมของในถ้วยขอเขาไม่ต้องทีมผมว่าต้องนึ่งหลายทีมจับก็ได้ครับ
ครับ อืม อืม
เราก็ถือว่าเขาขึ้นมาโดยโดยตามระเบียบกฎกติกาของสมาคมที่ตั้งไว้ก็ขึ้นมาไม่มีใครก็ว่าอะไรแต่ที่คุณใช้วิธีจับ
อืม อืม อืม
นะครับจับทีมนู้นทีมนี้ทำอะไรต่างๆแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะพิจารณาถึงส่วนไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพิจารณายังไง
อืมอืม
เอาทีมนำร่องจากไหนมาทางภาคใต้เนี่ยผมเข้าใจว่ามีทีม เออผมก็ทราบข่าวมาพรรคพวกกันเยอะแยะที่บอกมาทีมเท้าเทพสตรีเอฟซีทางเอ่อทางภูเก็ต เท้าเทพสตรีเอฟซีอะไรต่างๆเนี่ยสามสี่ห้าทีมเนี่ยเขาก็ส่งพร้อมที่จะเล่นในเอ่อทางภาคใต้แต่ก็ไม่ได้รับพิจารณาผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช้วิธีการใด
อืม อืม อืม
แล้วก็ทางภาคอะไรต่างๆในภาคเหนือก็มีหลายที่ว่า ไม่รู้เหมือนกันครับ
พี่หว่องครับทีนี้ย้อนย้อนกลับไปที่บอกว่าต้องมีผู้ว่าเซ็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งทีมถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้พอมาตอนนี้คือหนึ่งจังหวัดไม่ใช่หนึ่งทีมแล้ว
ใช่ครับ
อืมอ่ายกตัวอย่างอย่างชลบุรีเนี่ยไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่หนึ่งทีมแล้ว
ครับ
นะครับนี่มันมันมันสวนทางกันแล้วนะฮะสำหรับนโยบายสำหรับฟุตบอลลีกอาชีพนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับพี่หม่องครับอยากจะฝากอะไรถึง บรรยากาศหรือว่าการเป็นขณะนี้อยู่ครับพี่หม่องครับ
อืมคือผมผมเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนู้นนะครับคือพูดเนี่ยเรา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 เหมือนกับอยากทวงถามว่าสิ่งที่ถูกต้องฮะที่สมาคมฟุตบอลทำ
อืม
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยทำทำ ถึงทั้งผิดระเบียบทั้งเอาเงินของรัฐเนี่ยมาสนับสนุนทีมที่ผิดระเบียบเนี่ยผมว่า
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ฮะควรจะไปเข้าไปทบทวนนะครับเออว่าสิ่งต่างๆนี่ที่คุณทำอยู่หรือคุณปฏิบัติอยู่ตรงนี้มันผิดกฎระเบียบข้อบังคับ นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะทุกเรื่องครับเรื่องไม่ว่าเรื่องของกติกาการแข่งขันซึ่งผมก็ได้ทราบข่าวมาแต่ผมไม่อยากไปพูดถึงตรงนั้นมันเยอะแยะมากมายทางผู้ตัดสินเอ่ยทางอะไรเอ่ยที่ได้ยินกัน
อืม
เพิ่งมาดีมามามาประสบเห็นเนี่ยแล้วก็มารู้มาอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ย
ครับ
ผมก็เข้าใจว่าทางสมาคมน่าจะมีเอ่อประกาศไปทบทวนไอ้สิ่งต่างที่กำลังทำไม่ใช่คนคนกลุ่มกลุ่มเดียวกำลังทำแล้วก็ทำสิ่งที่เออมันมันไม่ไม่สังคมก็รับรู้ครับว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยคืออะไร
อืม ครับ ครับ พี่หม่องครับแล้วทีนี้ทางทีมทางทีมเราเนี่ยได้เตรียมอะไรบ้างครับพี่มีการส่งหนังสืออ่าทำเรื่องอะไรบ้างไหมฮะ
ทำสิ่งจากที่บอลอย่างเงี้ย ผมผมครับของผมก็ส่งหนังสือถึงผู้ว่านะครับวันจันทร์อังคารเนี่ยถึงผู้ว่ากกทการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับช่วยทบทวน
อืม อืม อืม
พิจารณาในสิ่งต่างๆที่ที่เอ่อจะทีมนางร่องก็ดีหรือทีมอะไรต่างๆเขาเนี่ยมีหลักเกณฑ์วิชาการ ของของของสมาคมพิจารณาอย่างไรแล้วก็ทำเรื่องถึงทางเอ่อประธานกรรมาธิการการกีฬานะครับช่วยว่าท่านประธานจัดการแข่งขันเนี่ยมีเอ่อวิธีการอะไรต่างๆซึ่งเลือกทีมต่างๆเหล่านี้มาได้วิธีอะไรอย่างไร
อืม
ครับแล้วก็ทำหลายเรื่องที่องค์กรที่เกี่ยวกับการตรวจสอบอำนาจรัฐเนี่ยฮะว่าว่าสิ่งต่างๆนี่เขาทำอย่างเงี้ยทำถูกไหม
อืม อืม
นะครับไม่ใช่ถึงว่าอันนี้ทีมของผมอันนี้ทีมของคุณผมอยากให้เอ่อใช้วิธีการที่มันมาโดยขั้นตอนคันลองของกฎระเบียบข้อบังคับของสมาคมหรือของกกทซึ่ง
อืม อืม
สิ่งต่างๆแล้วเพราะเงินที่กกทการกีฬาสนับสนุนสองล้านบาทผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันเป็นทำให้เกิดปัญหาต่างๆ
อืม
นะครับถ้าเกิดใครอยากทำทีมก็ว่ากันไปเลย
ครับ
นะครับไม่ใช่พอผมมีมีงบตรงนี้สองล้าน
อืม
ทีมไหนทีมพรรคพวกผมผมก็อยากพรรคพวกผมมาเล่นแล้วก็ว่ากันด้วยตรงนั้นไปผมว่ามันไม่ไม่ไม่ถูกไม่ควร
เอาละครับก็ถือว่าครบถ้วนนะครับก็ติดตามดูนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่คือเมืองพัทยาของเราก็จะได้ส่งหนังสือนะครับทวงถาม
ครับผมได้ใช้ในนามของพัทยา
เรื่องตรงนี้
เอฟ ซี นะครับที่ที่ที่แข่งแข่งขันอะไรต่างๆนะครับ
อืม อืม อืม
ที่เราใช้ในนามพัทยา เอฟ ซี เพราะว่าเราจด บริษัทอะไรถูกต้องเหมือนกันก็อยากเล่นอย่าง เหมือนกับของเขาฮะเหมือนกับคนทั่วๆไปผมว่ายังมีอีกหลายสโมสรที่อยากเล่นแต่มาตามถูกต้องตามกระบวนการตามขั้นตอนตามวิธีการอะไรต่างๆตรงนั้นมากกว่าเราก็อยากจะภาคภูมิใจผมก็ไม่อยากให้มีทรงมีเส้นนะครับผมก็ขึ้นมาตามระบบ
อืม อืม
นะครับผมก็อยากเนี่ยเหลือเวลาอีกหนึ่งปีผมก็ต้องใช้วิธีอ่าก็ต้องอดรนทนเอาเดี๋ยวขึ้นชั้นเดี๋ยวตกชั้นเดี๋ยวอย่างงู้นเดี๋ยวอย่างนี้แล้วแต่
อืม ครับ
มันมีปัจจัยหลายตัวที่ที่เราก็ต้องต่อสู้ไปแต่ไม่ใช่วิธีการที่อันนี้จับขึ้นมาเล่นนำร่องอันนี้คือจับขึ้นมาเล่นนำร่องอันนี้จับขึ้นมาเล่นนำร่องที่ไม่ใช่สิ่งที่ผมผมว่ามันมันมันไม่ถูกต้องทีมอื่นแล้วก็อยากได้กันครับ
กลับเอาละครับพี่หม่องครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้ให้ข้อคิดเห็นในช่วงนี้นะครับพี่หม่องขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่ครับ
นะครับ ขอบ ขอบพระคุณครับครับครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับนั่นเป็นผู้จัดการทีมของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พัทยา เอฟ ซี ครับคุณผู้ชมนะครับก็ฟังกันดูนะครับก็ถือว่าได้เนื้อหามากๆเลยล่ะนะครับคุณผู้ชม มีที่บอกว่าจับขึ้นมาสามครั้งจับขึ้นมาเล่นจับขึ้นมาเล่นสามทีมเลยนะฮะอ้าว